สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโนตอันสกินเมรอ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาอังกฤษ รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส โดยนางสาวช่ำชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ได้มีการปฏิบัติภารกิจดังนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นางสาวช่ำชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมชี้แจงภารกิจของหน่วยงาน ในโอกาสกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนราธิวาส เข้าเยี่ยมเยียนหน่วยงานกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาส ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกา นางสาวช่ำชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ร่วมลงนามถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา ให้หายจากอาการประชวร ณ บริเวณโถงด้านหน้าศาลากลางจังหวัดนราธิวาส วันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมคณะทำงานอำนวยการศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัดนราธิวาส ณ ห้องประชุมพระยานราไสยสุนทร ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม ทั้งนี้ได้ร่วมประกาศเจตจำนง และการแสดงสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริต ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษา เข้าร่วมคัดแยกผู้เสียหายอันอาจเกิดจากการค้ามนุษย์ในรูปแบบทีมสหวิชาชีพ จำนวน สิบสาม คน เป็นชาย สิบสอง คน หญิง หนึ่ง คน สัญชาติเมียนมา ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส ผลการสอบของทีมสหวิชาชีพพบว่าเป็นเพียงบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต เพื่อเดินทางต่อไปยังประเทศที่สาม ไม่พบข้อบ่งชี้เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานแต่อย่างใด ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมรับฟังคลินิกให้คำปรึกษา การดำเนินการตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบ Zoom Meeting และ Facebook Live ของสำนักงานกพรวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาส ครั้งที่ สาม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมฉัตรวาริน โดยมีนายทศพลสวัสดิสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานและในเวลาเดียวกัน นางสาวนิชารัตน์สวัสดิ์มงคล นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมการประชุมชี้แจงให้ความรู้ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้กับสถานประกอบกิจการ ให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดี ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบ Zoom Meeting ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานชั้น สาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมนำเสนอองค์ความรู้ของแต่ละงาน เพื่อถ่ายทอดให้เจ้าหน้าที่ปรับปรุงแก้ไขปัญหาอุปสรรค ให้สามารถดำเนินงานได้ด้วยความเรียบร้อย และบรรลุเป้าหมายที่กำหนดได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวช่ำชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส และนายเรวัตวรสุข นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ บริษัทยางไทยปักใต้จำกัด อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสและในสัปดาห์นี้ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ได้ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านยาเสพติดในพื้นที่ เพื่อดำเนินการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะ ให้กับสถานประกอบกิจการที่แจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว จำนวน สอง แห่ง คือบริษัทยะลาเซเว่นจำกัดสาขาสุขิรินทร์ จำนวนลูกจ้าง สิบแปด คน และบริษัทยะลาเซเว่นจำกัดสาขาเจาะไอร้อง จำนวนลูกจ้าง ยี่สิบ คน ผลการตรวจเบื้องต้นไม่พบสารเสพติด ทั้งนี้ได้ดำเนินการตรวจสังเกตพฤติกรรมทางอารมณ์ของลูกจ้าง ไม่พบภาวะซึมเศร้าและความเครียดจากการทำงาน ต่อไปเป็นการรายงานการแจ้งเข้าออกเรือประมงทะเลจังหวัดนราธิวาสค่ะ สัปดาห์นี้มีเรือประมงเข้าออกณท่าเทียบเรือประมงจังหวัดนราธิวาส แจ้งเรือเข้า เจ็ด ลำ ลูกเรือรวม ยี่สิบห้า คน แจ้งเรือออก เจ็ด ลำ ลูกเรือรวม ยี่สิบห้า คน เป็นสัญชาติไทยทั้งหมด พบว่ามีการปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ร่วมรำลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษไทย ที่รักษาไว้ซึ่งแผ่นดินไทย ณ บริเวณหน้าเสาธงอาคารกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาสค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ จบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ